สวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ใน Roblox โหมดอะไรวะ <laughs> Custom PC Tycoon นะครับผมคือ EP ที่แล้วเราประกอบคอมไปแล้วใช่ไหม ก็คือคอมกากเครื่องหนึ่งนะ <laughs> ผมรู้แล้วเว้ยทำไมมันจะได้คอมมาเว้ยเราต้องประกอบคอมนะครับผม แล้วก็เอาไปตั้งบนโพเดียมนะครับผมเพื่อโชว์แล้วก็เงินมันจะขึ้นเองอัตโนมัติเลยนะครับผมเนี่ยผมจนได้ 24M แล้วก็เราต้องปลดล็อกทุกอย่างเว้ย ปลดล็อกทุกอย่างแบบเขาเรียกว่าอะไรนะปลดล็อกทุกอย่างให้มันปลดล็อกจนกว่าจะอัปเกรดได้ในตรงเนี้ยโอเค เนี่ยอัปเกรดอันนี้เพิ่มเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะเพิ่มขึ้นขยายร้านขึ้นแล้วก็ จะทำให้เราได้เงินโกขึ้นมานะครับผมซึ่งจะให้เราซื้อคอมพิวเตอร์ตรงนั้นได้นะที่มันใช้เงินโกเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ดู แล้วก็ผมรู้แล้วทำไมมันเปลี่ยนสีคอมไม่ได้เว้ยเราต้องอัปเกรดโต๊ะคอมนะ ไม่ใช่ดิโต๊ะทำงานของเราเนี่ยให้มันมีอะไรนะมีที่เปลี่ยนสีประมาณนั้นเดี๋ยวเราจะมาปลดล็อกกันเลยแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง นะครับผม นี่ปลดล็อกไปเลยอ้าวไม่ใช่กดผิดนี่ขยายร้านเรานะครับผมร้านผมใหญ่แล้วเป็นไง อันนี้อะไรเนี่ย ATM นี่เงินโกของเรานะครับผม ทำอะไร ATM แลกเงินปะเนี่ยอ๋อ 1M ได้10โกเงี้ยเหรอผมมีกี่ M วะ <laughs> 10M ได้10ได้100โกโอ้โหเอาเงินนั้นมาแลกเงินโกนะเราก็แลกไปเรื่อยๆแล้วกันนะ50โกก็คือเงินทอง เงินสีทองของเรา แต่คอมพิวเตอร์เครื่องเก่าน่าจะทำเงินให้เราอยู่นะครับผมอ๋อโอเค ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ shop กันเลยว่ามันจะได้คอมสเปคอะไรบ้าง อ้าวยังไม่ถึงเนี่ยมา store มา shop store เราจะมาประกอบคอมใช้เงินโกกันนะครับผม อ๋อแต่เรามีงบจำกัดว่ะ แต่คอมน่าจะใส่กันไม่ได้เลยบอกคอมเงินโกกับคอมเงินเขียวอ่ะ โหแต่โกใช้น้อยแต่ได้สเปคแบบดีมากเลยนะท่านผู้ชม โอ้ power supply น่าจะได้เครื่องเดียวก่อนนะผมว่าอันนี้25ไม่พอเวรกรรมแล้ว อันนี้6ใส่แรมมา แรมมันเดียวพอละอันนี้เท่าไหร่นี่8หน่วยความจำนะ การ์ดจอไม่พอโหแล้วกลับบ้านไปก่อน กลับบ้านก่อนนะมาประกอบดูว่ามันจะเป็นยังไงเว้ย มันจะได้หรือเปล่าว่าถ้าเอาแบบ เท่าของเงินโกกับเงินเนี้ยมาใส่กัน นี่สีเคสเฮ้ยเป็นเคสขาวไปเลย ไหน ปะ power supply อ๋อเอาของอันนี้มาใส่ก็ได้นี่หว่า มันใส่รวมกันได้โอเค แล้วประกอบไป แรมน่าจะใส่กันได้นะ ถ้ามันขายเป็นเงินอะไรวะนี่เราจะเอาแรม32ของอันนี้มาใส่ด้วย โอเคแรม4สล็อตเลยนะ โหแรมอย่างเยอะแล้วก็ความจำวุ้ย1 เทราไบต์มา คอมโคตรแรงของเรามาการ์ดจอเราไม่ชอบเราก็เปลี่ยนสีอันนี้ผมไม่เปลี่ยน พัดลมมีตัวเดียว โอเคระบบระบายอากาศอะไร อ๋อใส่ไม่ได้อะ โอเคแล้วก็ save ไว้แล้วก็ตั้งชื่อนะครับผม H H E คืออะไร H H Y ตั้งมั่วไปหมดนะโอเคก็จะประมาณนี้หรือเปล่าคอมเราเดี๋ยวเราต้องเอาไปโชว์บนโพเดียมดิ โอเค ไหนอะ ในไงเราต้องเอาไปโชว์อ๋อมันจะขายให้เป็นเงิน cash กับเป็นเงินโกนะครับผม โอเคเราก็ไปโชว์บนโพเดียมเลย แล้วมันก็จะทำเงินให้เรานี่ไงคอมโกของเรา มันจะมีทั้งอ๋อมันคล้ายๆว่าแบบใช้ของโกกับของอันนี้ร่วมกันได้อ๋อโอเค ถ้าเราแบบ จะประกอบคอมโกเราก็ต้องเอา อะไรวะเอาเงิน cash ไปแลกเป็นเงินโก นี่ไงมาแลกบนตู้เนี่ย ได้10โก ทำไมมันได้น้อยจังวะ มาตอนนี้เราก็อัปเกรดคอมที่ได้เงินโกมานะครับผมจนกระทั่งผมได้เงินประมาณ 2M แล้วนะ นี่เป็นคอมเงินโกนะครับผมที่ผมประกอบเดี๋ยวผมจะมาประกอบอีกนะครับผมแล้วก็มาอัปเกรดต่อกันเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่ shop กันนะครับว่า มันมีอะไรน่าซื้อบ้างนะกับเงิน 2M กับการประกอบคอมโกแล้วก็จะอัปเกรดด้วยนะ โอเคมันซื้อคอมสเปคอะไรได้โอ้โหเคส2 ล้าน เราจะเอาเคส 90,000 ไปก่อนแล้วกันนะ โอเคเราจะประกอบสัก2เครื่องเอาไป2เคสนะ โหแสนแล้วกันนี่ถ้าเราจะเอาเราสามารถพิมพ์ได้เลยจะเอากี่ชิ้นนะบอกเอา2ชิ้นโอเค มันจะได้ไม่กดซื้อหลายรอบไงมา power supply 2 ชิ้นนะครับผมแล้วก็เป็น CPU อย่างแพงยึดเค2ชิ้นเงินผมนี่แทบหมดอันนี้เป็นแรมได้ไหม แรมน่าจะสัก8แล้วกันนะ สล็อตละ4ไง สักเขาเรียกสล็อตหรืออะไร4สล็อต อันนี้ก็เอาสัก4แล้วกันเพราะว่ามันใส่ได้2อันนี้เป็น M2 นะครับผม M.2 4 ชิ้นโอเค ชิ้นละโคตรแพงยิดเคโห การ์ดจอ 200,000 เลยล่ะ ได้ถึง2ชิ้นป่าวะ โอเคงั้นเหลือ 4,000 ซื้อแบบสเปคกากๆไปใส่ก่อนแล้วกันพัดลมนี้น่าจะสัก8ตัวได้ไหม โอเค ต่อไประบบระบายความร้อน ได้ตัวละ 4,000 นะ ตัวละแสนไม่ได้ อันนี้สัก2ชิ้นแล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมจะกลับไปประกอบคอมนะครับผมแล้วก็ไปอัปเกรด เราจะอัปเกรดอันนี้อัปเกรดอะไรวะ อันนี้มันอัปเกรดตรงนี้มันเอาไปทำอะไรขุดบิตคอยน์หรือเปล่า <laughs> ผมสงสัยตั้งแต่ผมสร้าง อะไรนะตอนที่แรกมันก็มีแต่ชั้นเนี้ยทำอะไรไม่ได้เลย โอเคก็จะมาอัปเกรดตรงนี้นะครับ 11,000 น่าจะเป็นโพเดียมหรือเปล่าไม่ใช่ดิ อ๋อชั้น2ยึดเคเรามีร้านชั้น2แล้วนะ อันนี้คืออะไรวะ คืออะไรอ๋อโต๊ะทำงานที่จะมีคอมมีอะไร ท่านผู้ชมมันสามารถซื้ออันนั้นได้แล้วนะเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอประกอบคอมก่อน นี่มันสามารถ มีชิ้นส่วนนี้ได้แล้วเว้ยนี่เนี่ย พวกเมาส์พวกคีย์บอร์ดนี่ ไม่รู้ว่าตังค์ผมจะพอหรือเปล่า ผมไปที่ shop แป๊บหนึ่งได้ไหมพวกเมาส์พวกคีย์บอร์ดอะไรมันอยู่ชั้น2ไง นี่พวกนี้ นี่ไงซื้อได้นะเนี่ยที่รองเมาส์อะไรเนี่ย เอาแบบเล็กๆไปก่อนนะ200ใช่ไหม 3,000 ดีกว่าแล้ว 60,000 ไปเลย นี่ที่รองเมาส์2ชิ้นโอเค แล้วก็เมาส์ใช้ได้นะเนี่ยโอเค ซื้อเมาส์แบบเมาส์นี่ไปก่อนโอเค2ชิ้นแล้วก็คีย์บอร์ด นี่ก็แล้วกัน2ชิ้นคีย์บอร์ดอะไรมีแล้วเนี่ย แล้วก็อะไรวะ หูฟัง ฟังกัน 5,000 โคตรแพงอันนี้เป็นจอนะจอนี้ก็พอแล้วโอเค อ๋อมันจะสามารถสร้างได้นะข้างบนนะโอ้โหอันนี้แพงเกินอันนี้ยังซื้อไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านเราเหมือนเดิม ประกอบคอมตั้งบนชั้น2งี้เหรอ เดี๋ยวเราประกอบสักเครื่องนี้ท่านผู้ชม มา ดูสเปคกันโคตรโหดนะบอกเลย เป็นเคสตามใจชอบสีส้มแล้วกันอันนี้เฮ้ยส้มชมพูส้ม นี่ชมพูชมพูไปเลยบิน ชมพูขาวนี่เปลี่ยนไฟเป็นสีขาวโอเค ต่อไปแล้วก็ใส่เมนบอร์ดนะเมนบอร์ดแล้ว เป็นสีขาว อันนี้สีชมพูนี่คอมสีชมพู อันนี้มันเปลี่ยนมาให้ละเราไม่ต้องเปลี่ยนโอเค ต่อไป CPU นะครับผม แรมนะนี่ แรม RGB นะโอ้โหแรม256กิกเหรอ4อันมันกี่กิกวะเนี่ย พันกว่าเลยเหรอแรมโคตรโหด นี่เป็น RGB นะครับผมอันนี้เป็น M.2 8 เทราไบต์ โอ้โห2อัน ความจำมึง 16,000 เลยอันนี้อะไรเนี่ย การ์ดจอ โคตรแรงนี่เป็นพัดลมแล้วก็เปลี่ยนสีชมพู มันเป็น RGB นะ อันนี้ขี้เกียจเปลี่ยน <laughs> โอ้โหลืมเปลี่ยนช่างมันใส่ไปเถอะ ยังไงก็คอมเราอยู่ดี อันนี้ใส่พัดลมได้5ตัวเลยนะ อันนี้เป็น ระบบน้ำปิดน้ำเปิด สีชมพูไปเลยยิดเคโอเค ตั้งชื่อคอมนี่ตั้งอย่างนี้เลยชื่อคอม <laughs> แล้วเราจะเอาเมาส์คีย์บอร์ดไปวางยังไงวะ ไหนผมลองขึ้นไปชั้นนั้นดิ จะเอาคอมไปวางไงอะ อ๋อ add item นี่ไงเราเอาคอมมาตั้ง อ๋อก็จะประมาณนี้หรือเปล่า add item นี่ไงเมาส์อะไรนี่ เอ้า อ๋อถ้าใส่เมาส์มันต้องนี่ก่อนอันนี้จอโอเค จอมาวางนะ อ๋อ add item add แต่ละอันเลย อ๋ออันนี้แผ่นรองเมาส์โอเคแล้วก็ต้อง add แบบนี้นะ อ๋อใส่แผ่นรองเมาส์ก่อนค่อยใส่เมาส์ได้โอเคอ๋อมันจะ add ทีละอย่างมันไม่เกี่ยวกับการประกอบเว้ย นี่เป็นคีย์บอร์ดเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะ สีชมพูชมพูขาวแล้วกันโอเคคีย์บอร์ด ถ้าเราจะเปลี่ยนสีเมาส์เราก็มาคลิกรูปเมาส์เปลี่ยนเป็นสีชมพู ชมพูขาวอะไรก็ว่าไป add อะไร หูฟัง สีชมพู ก็จะประมาณนี้ ว่ะ ก็กด done ไปโอเคอ๋อถ้าเราจะซื้อโต๊ะเพิ่มเราก็ต้องกดเนี่ย กดซื้อโต๊ะเพิ่มเนี่ย โต๊ะทำงานในออฟฟิศเงี้ยจอถ้าเราจะเปลี่ยนสีจอก็น่าจะได้มั้งนี่กด edit แก้ไข จอ อยู่ไหนวะจอ โอ้นี่ไงเวนนี่ไงเปลี่ยนสีจอสีชมพู ชมพูขาวอะไรก็ว่าไปโอเคอันนี้เป็นธีมสีชมพูก็จะประมาณนี้ ว่ะนี่แหละก็ขยายก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ เก็บตังค์กันไปเรื่อยๆนะก็อัปเกรดโต๊ะทำงานเดี๋ยวคอมที่เหลือผมก็จะมาจัดวางแล้วกันนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเกรดร้านขึ้นมาเป็นเงิน gold นะครับผม ต่อไปก็น่าจะเป็นเงิน diamond เปล่าวะ น่าจะ diamond หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะรีบอัปเกรดชั้นล่างให้เสร็จอัปเกรดตรงเนี้ย ผมสงสัยตรงนี้มากเลยมันทำอะไรวะขุดบิตคอยน์ป่าวะ โอเคเดี๋ยว EP หน้าเขาว่ากันนะครับผม EP นี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมกับโหมด Custom PC Tycoon นะครับผม กับการประกอบคอมพิวเตอร์ขายของเราโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย